ด้วย
นายก็มี
เมื่อไหร่จะมีคนช่วยเช็ดปากให้ฉันบ้างล่ะ มันมีความรู้สึกยังไงเหรอ ช่วยด้วย เมื่อไหร่จะมีคนเช็ดปากให้ฉันบ้างล่ะ มันมีความรู้สึกยังไงเหรอ เฮ้ย ฉันเรียกนายมาอีกแล้วเหรอ
เมื่อไหร่จะมีคนช่วยเช็ดปากให้ฉันบ้างล่ะ มันมีความรู้สึกยังไงเหรอ
นายได้ยินอีกแล้วเหรอ
นี่มันลำบากตรงไหนกันนะก็แค่ไม่มีคนเช็ดปากให้เอง
พูดเบาๆหน่อยได้ไหม
ข้าเคยบอกเจ้าแล้ว ต่อไปไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าเจ้าเรียกข้าอีกข้าจะไม่ช่วย โดยเฉพาะเรื่องเช็ดปากให้
เช็ดปากทำไมเหรอ แค่เช็ดปากฉันไม่ได้ เมื่อไหร่จะมีคนช่วยเช็ดปากให้ฉันบ้าง มันมีความรู้สึกยังไงเหรอ เซียวอุติ
ดูดิ เขาเป็นอะไรอ่ะ
นายไม่เป็นไรใช่ไหม?